อาหังวันทามิสุรโต อาหังวันทามิ
เดินหลงทางเดียวได้พลาดพลั้ง หลายครั้งก็ลืมกันไป ได้มาเจอหลวงปู่หลวงตาสอนธรรมอันยิ่งใหญ่ ของคนหมดหวังท้อแท้ ให้เกิดปาฏิหาริย์ท่านสอนให้อดทน มันทำความดีเข้าใจในวัฏสงสาร ให้ฝึกเตรียมตัวตาย กิเลสที่แผ้วพานฝึกอารมณ์ให้หนีห่างจากกรรม เพียงเดินตามรอยหลวงปู่หลวงตาปัญหามีทางออกแก้ไข เชื่อในบารมี ศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ อธิษฐานในหัวใจ เส้นทางแห่งชัยนั้นอยู่ไม่ไกลตัวเรา จงน้อมนำรำลึกเสมอ บารมีหลวงปู่ดู หลวงตามาที่สั่งสอนไม่ว่าดีหรือร้าย จงพึงสังวร ทำความดีสวดมนต์ขอพร หลวงปู่ดูหลวงตามาปาฏิหาริย์นั้นมีจริง เพียงเดินตามรอยหลวงปู่หลวงตา ปัญหามีทางออกแก้ไข เชื่อในบารมี ศรัทธาที่ยิ่ง ใหญ่ อธิษฐานในหัวใจ เส้นทางแห่งชัยนั้นอยู่ไม่ไกลตัวเรา จงน้อมนำ รำลึกเสมอ บารมีหลวงปู่ดู หลวงตามาที่สั่งสอนไม่ว่าดีหรือร้าย จงพึงสังวร ทำความดีสวดมนต์ขอพร หลวงปู่ดูหลวงตามาปาฏิหาริย์นั้นมีจริง ขอบคุณคำอธิษฐานให้พร ให้พวกเราโชคดีอย่างนี้ตลอดไป
ตามองพระใจอยู่กับพระ มือกำพระตรึกธรรมะในกระแส บันทึกบุญโมทนาความดีน้อมบารมีหลวงปู่ดูช่วยแผ่ท่านจะมาพร้อมกำลังจักรพรรดิ จักรพรรดิ ไม่มีประมาณ ต้นกับการพระพุทธเจ้า องค์ปฐม ไปจนถึงพระศรีอานการบัดนี้พระสมณโคดมน้อมประนมขอกำลังจักรพรรดิ น้อมประนมรวมกำลังจักรพรรดิ ใจสื่อใจ ส่งออกไปแผ่ออกไปสามแดนโลกธาตุยังทุกที ที่ข้าฝากกระแสบุญไว้ที่แห่งใด ถึงองค์พระทุกสถานที่พยาวิมานแดนพรหมสุดไกลสว่างสวัยทุกภพภูมิรวมโมทนา ใจสื่อใจ ส่งออกไป แผ่ออกไปสามแดนโลกธาตุยั ทุกทีที่ข้าฝากกระแสบุญไว้ที่แห่งใด ถึงองค์พระทุกสถานที่พยาวิมานแดนพรหมสุดไกลสว่างสวัยทุกภพภูมิร่วมโมทนา สว่างสวัยทุกภพภูมิร่วมโมทนา ขอทุกที่เป็นกระแส จักรพรรดิ ขอข้าพเจ้าเป็นกระแส จักรพรรดิ
เสียงแห่งธรรมหลวงตามาก้องนภา สวดถึงฟ้าทั่วลาสายนาที แผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนามันคิดดี บารมีหลวงปู่ดู จะคุ้มภัย สวดจักรพรรดิ ทุกวันทำคุ้มครอง เทพทั้งพ้องทุกชั้นฟ้า ประทับใจ มุ่งสู่ธรรมทุกวิญญาณสู่หนทางเกิดใหม่ล้วนมั่นใจไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อแสงแห่งธรรมจากฟ้าทั่วนภาสาดแสงอยู่จะตื่นรู้จะคิดดีอยู่ทุกวัน ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย ฝึกทุกวัน เรานัดเจอกันชั้นพรหม ฝึกปิดตาปิดหูจมูกลิ้นกาย ฝึกบ่อยแล้วจิตใจแสนเบาและสบายทุกมันลายผ่อนคลายด้วยธรรมมาปัญโย
เมื่อแสงแห่งธรรมจากฟ้าทั่วนภาสาดแสงอยู่ จะตื่นรู้จะคิดดีอยู่ทุกวัน ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย ฝึกทุกวัน เรานัดเจอกันชั้นพรหม ฝึกปิดตาปิดหูจมูกลิ้นกาย ฝึกบ่อยแล้วจิตใจแสนเบาและสบาย ทุกมลายผ่อนคลายด้วยธรรมะปัญโย ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย
เริ่มก็เกิดด้วยความศรัทธา หลวงตามาเมตตาสั่งสอน ท่านชี้แนะ นำแนวทาง พุทธพรหมปัญโย ดูใจมันฝึกฝน สวดมนต์และแผ่เมตตา
ช่วยดวงจิตที่ยังติดกัน ล่องลอยไปด้วยความเศร้าหมองอาราธนา บารมี พุทธพรหมปัญโย สัพเพ ปรับภพภูมิให้ไป ตาม กรรม
เชื่อมกระแสของจักรพรรดิและไตรสรคม ไปทุกที่ โดยผ่านรูปและนามเรา ด้วยความรักและความเมตตา
บท จักรพรรดิ นั้นแทนเมตตาแห่งน้ำใจยิ่งใหญ่ทุกโศกก็พันสลายด้วยเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน ชีวิตนี้มีประโยชน์จะสร้างแต่คุณความดี ชีวิตเรามีคุณค่า ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์ช่วยงานหลวงปู่หลวงตา ชีวิตเรามีคุณค่า ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์สร้างประโยชน์ไม่สร้างโทษชีวิตนี้มีประโยชน์ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู
เชื่อมกระแสของจักรพรรดิและไตรสรคม ไปทุกที่ โดยผ่านรูปและนามเรา ด้วยความรักและความเมตตา บท จักรพรรดิ นั้นแทนเมตตาแห่งน้ำใจยิ่งใหญ่ทุกโศกก็พันสลายด้วยเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน ชีวิตนี้มีประโยชน์จะสร้างแต่คุณความดี ชีวิตเรามีคุณค่า ก็เดินตามรอยธรรมย้ำรอยกูชีวิตนี้มีประโยชน์ช่วยงานหลวงปู่หลวงตา ชีวิตเรามีคุณค่า ก็เดินตามรอยธรรมย้ำรอยกูชีวิตนี้มีประโยชน์สร้างประโยชน์ไม่สร้างโทษชีวิตนี้มีประโยชน์ก็เดินตามรอยธรรมย้ำรอยกู ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยกู ชีวิตนี้
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัญชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีเทียคายุโกภวะอภิวาทนาเสเรสเนจังวนทาปจายโนจันตารโธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมาชลากาเลนะเทนังอริเยโสโอโชโพเตสุตาทิสเวปัสสนมนาตาสวิปุราวนติทาขินายเยตัทธอนุโมทันติวายาวาจังกรนติวานาเตนะทาขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ทะเตอาปติวานาเจนตยาททินังมหาพลังปุญญานิปรโลกัสเมงปฏิทาวนติปานินานเตภวะโตสัพพมังคลัง เทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอวังโหตุ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวานทวายัน นานายนวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายเวเหงสุภรติยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนาวาชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ